สวัสดีค่ะ ไปอีกแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่ง <laughs> กระเป๋าตีให้เบิ่งจ้ะ ดูมีที่แขวนด้วย <laughs> โอ้ยตลกของว่ะ โอ้ยสบายปัญญัง วันนี้เอาพี่พนักกระเป๋ามาให้ติกะมันมีสายอันนี้ตีลมมาว่า <laughs> หัวหัวขมมเลย กลับมาถึงบ้านเป็นยังจมูกขึ้นดำวะเรื่องไปมาจากของลม โอ้ย หัวละห่อหลอกกันเพื่อสันเนี่ย ไปค่ะไปสู่กัน โน่น เดินเป็นสาย นี่จ้า นี่ เฮ้ย เห็นแล้วพี่น้อง มันปูจ้ะ เก็บค่ะโอ้ยมือนี่ก็บ่ถนัด นี่ ไปขึ้นไปเลยไม่ต้องรอ
ไม่ได้รอ
เอาไม่ต้องรอค่อยรอ <laughs> ไม่ต้องรอค่อยบอก
ไม่ได้รอพักขาเหลืองอะไรก็ไม่รู้
พักคะ เจ้านี่เหลืองอกโลกว่า
ที่ว่ามันเห็นไกลๆเห็นมันเหลืองเนี่ยเหลืองขาวๆ
เหลืองอกโลกว่าสันวะ เห็ดตายเบื่อแล้วนี่
โอ้ยเห็ดตาย เห็ดตาย
<laughs> เรียกกันมาเก็บเห็ดตาย
คิดว่าเห็ด เห็นมันเหลือง
ไป เรามาเดินหาเห็ดด้วยนะคะ แล้วก็จะเดินไปเก็บบลูเบอรี่
ไม่มีนะ
ถ้ามันเล็กก็
มันอยู่จุดนี้นะตี
ใช่ไหม
อืม ที่เรามาเก็บกันปีนั้นน่ะ
อ๋อ
มันยังไม่ขึ้น
เยอะๆนั่นเหรอ
นู่นนะเห็นเหลืองข้างหน้านั้นเหลืองอะไร
โอ๊ยอะไรล่ะ
นะ
เหลืองๆใช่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 
เนี่ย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 หน่อยนึง
ใช่ ใช่
แต่ก็ติดใจอยู่นะ ถ่ายเลยเอา
หน่อยนึง เอาเก็บเก็บ
ไม่เก็บถ่ายเอาเองเหอะ
เอา เจ้ามีคนมาเก็บแล้วนี่
มันยังไม่เขามีอยู่แล้วคน
โอ้ย
เออเอาดอกใหญ่
กิน เขาเก็บทิ้ง
อุ้ยขา
อืม
เออไปเลยพี่แมงค่อย เก็บเอาหน่อยนึง
ระวังเถอะ ฉันรอแก
อืมเอารอไข่บ่พักผ่อนพักผ่อน ถ้างั้นนะพักผ่อนรอ มีคนเก็บไปแล้ว จ้ะ อุ้ยขาสวยๆนี่กรอบๆเลย นี่จ้ะค่ะ ขาแข็งๆโอ้ย พี่สารมาเด้อมาเก็บ <laughs> มีคนมาเก็บเราจ้ะ แต่เฮาก็สิเลือกเอาดอกที่มัน ใหญ่แน่เนาะจ้า เอาไปเลยไปเลยเดี๋ยวเดินขึ้นไปตาม อือหือ แล้วก็ใส่กระเป๋าแล้วก็เก็บเห็ดเก็บผลไม้ต่อจ้า มือกับบันัดเนี่ยค่ะเพราะว่า มันยังเจ็บอยู่ เลยเข้ามาตัดเอาแล้ว นี่ แล้วก็จงไว้ให้เขาด้วย ไม่ต้องเอาหมด เผื่อเข้ามาซ้ำอีกค่ะ เพื่อเขาซ้ำสองซ้ำสาม นี่ ฝรั่งเขาเจ้าเขาจะเก็บแบบว่า เอาแค่ไป อันนี้จ้ะ ไปทำซอสนิดๆหน่อยๆเขาก็สิมาเก็บเอาไม้อย่างสินะคะ เราตีขอเปลี่ยนมือก่อน มือหนูบ่ทัน จ้ะ พี่มันไปแล้ว ยมหัวสิจ้ะ โอ้ย นี่ ทางสวีเดนเพิ่นขายได้ราคาได้เห็ด ขนาดนี้จ้ะ ตรงนี้ก็ขายได้นี่กำลังกินนี่ค่ะ ไซส์นี้ค่ะแต่จะเก็บไปขายเนาะมันกำลัง ทำน้ำหนักดีจ้ะ มันไปแล้วมันไปแล้วพี่น้อง เพิ่นก็ไปนั่งรอตีอยู่ข้างเทิงพอละจ้ะ ดอกมันเล็กมันเก็บยากจ้ะ เพเวอร์เพเวเนาะ จะว่าตีเด้อเก็บเห็ดฝ่าๆ กลัวพี่เขารอจ้ะปะ ไปต่อค่ะไปเก็บผลไม้เฮา นี่เดี๋ยวมาจ้ะ เดี๋ยวพัดหนึ่ง เอาไปทำซอสเอาไปทำซอสนี่ต้นนี้ก็มีจ้ะ มันยังหน่อยอยู่ ไปทำซอสหน่อยนึง อยู่ไหนเนาะพี่หวานกับพี่เมล เขาไปกันไหนก็ ไปจ้ะอ่าเฮามาปลาใหม่เขาก็มาพอเห็ดแล้วก็เก็บไปจ้า ผีพะลงไปแล้ว เห็ดเหลืองเห็ดเหลือง นั่งมาได้นะคะเพราะว่าถุง อุ้ย เปอยู่ข้างหลังเนาะ อืม อุ๊บ ดอกมันบางบางพี่น้อง นี่ดอกบางบางจ้ะ นึกว่ามันแมนเนาะ
จ้า
พึ่ง หมวกส้ม นี่จ้ะ เพราะว่า มันขึ้นข้างทางเนาะ ดอกบางบางจ้ะ ดอกบ่สวยสับ เนี่ย เก็บตาม ไหลทางไปเรื่อย นี่ เห็นแล้วจ้ะ นี่ โอ้ยกำลังกินเลยจ้ะ เราก็เก็บไปด้วยนะคะโอ้นี่ จ้ะเห็ดเห็ดเห็ด
ตาเราเห็นป่า
จ้ะ เห็ดมันปู ขาลงจ้ะเห็น พอดี ตัวนี้
ขาลงนี่ลงดี
ขาลงลงดี จ้าเจออีกแล้วจ้ะ ขาลงขาลง เดินขึ้นบ่เจอค่ะมาเจอขาลงเนาะ โอ้ย น้อย ไปใหม่บัง เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะ นี่ เห็ดอีหยังนั่นจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่ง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  เห็ดอีหยังเนาะ เดี๋ยวนะ อ๋อเห็ดอันนี้จ้ะ เห็ดน้ำหมาก นี่ ไปแล้วจ้า ขาลงค่ะแต่รอยคนเก็บแล้วแหละ นี่ เอาพี่น้องหญ้าจ้ะหญ้า รอยคนเก็บไปแล้ว โอ้ยไม่ทันเขานู่น เขาเก็บแล้วจ้ะ เห็นแต่รอยเห็นแต่กระซากเขา โอ้ดู นี่ จุ่มหนึ่งสวยๆนี่ นี่ สวยไหม ปีนี้ดอกเห็ดมันบางๆยังไงไม่รู้ วันนี้เราได้บลูเบอร์รี่ไม่เยอะแล้วก็เก็บเห็ดไป จ้ะ นี่ จ้ะ ปีนี้มันบางบางจ้ะ ขนมไป อือโอ้โอ้ เอา จ้ะ ไม่ได้เอาขากล่องมาจ้ะพี่น้อง นี่ หนังไก่จ้ะ หนังไก่ ไปผัดกะเพราแซ่บ จุบ เห็ดพ่อมันจะออกจ้ะพี่น้อง เนี่ยเห็ดอันนี้ เห็ดมะนาว เก็บเห็ดด้วยก็เก็บบลูเบอร์รี่ด้วยจ้า มันอยู่ขึ้นข้างทางคนเหยียบ เก็บไปสะสม ปีนี้เห็ด เห็ดดอกบ้านบานจ้ะ มือก็ดำ ผีมันไปแล้ว เราไปที่หลังเขา เพราะเราไม่เอาเด็ก นี่จ้ะ งาม เห็ดเริ่มออกแล้วแต่สมัครจะออกข้างทางก่อนจ้ะ มือดำเด้อจ้ะเก็บบลูเบอร์รี่มาไหม ทาเล็บกับทาเล็บดำน้ำจ้ะเพราะว่า อันนี้เนาะ โอ้ย น้องเอ้ย จ้าหนูไปพี่ ไปเก็บบลูเบอร์รี่ค่ะ เห็นก็เก็บไปด้วย เป็นกระจุกเลยใช่ไหม เนี่ย มันดอกมันกำลังออก เห็ดกำลังออกจ้ะ พี่มันไปตักก่อนบลูเบอร์รี่เข้าไปที่หลัง เราเอาเห็ดก่อน จ้าเดี๋ยวหนูไปพี่ พี่ปัญหาเห็ดเวลา เห็ดบ้านหนูมันปีนี้ออก มันอันนี้จ้ะ ดอกบานใหญ่ ในป่าไม่ค่อยมีหรอกมันจะออกข้างทางก่อน โอ้ยพี่พี่พี่ ดอกใหญ่พี่จ้ะ อุ๊บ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  แต่มีคนเก็บแล้วล่ะ ดีป่ะ นี่เห็นป่ะ นี่ สวยเนาะ เอามือถือถ่ายจ้ะ โอ้ย อย่าว่าตีเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าตีเก็บเห็ด ลวกๆขอฟ้าวเนาะ ยาก เก็บยากจ้ะ เก็บยากคักพี่น้อย ขึ้นข้างทางคนก็เหยียบไปแล้ว เห็ดเอ้ย นี่ ขึ้นมาคนเหยียบเละหมดแล้วจ้ะ ขึ้นข้างทางเนาะ โอ้ยฝรั่งเขามาตักแล้วจ้ะ นี่ นี่จ้ะบลูเบอร์รี่ดกๆจะเป็นบางจุดจ้ะ ไป เราไปตั้งกล้องตักกันเลย คือ คืออะไรพี่หวาน เบ จะกินข้าวต้มเหรอ
หมดนี้ข้าวต้มก็หมดแรงไง
อืม
โอ้โหเห็ดอะไรวะ
ไหน เห็ดผึ้งเหรอ เห็ดตาย เห็ดตายก็ไม่เอาแล้ว อืม อื้อหือ สวงซางสวงซาง
แดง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 เขียวผืน
อืม เขียวปื้อเลย ปัดไปปัดมาปัดไปปัดมาเดี๋ยวมันก็เข้าเอง นี่ ไป เดี๋ยวไปคิดตะไบ เอฟซีตาลายหมด อืม
อาจารย์ตักไส้เลย
จ้า
อืมตักไส้อ่ะคือก้อยเอาคือเขารอตักไส้เอานี่ ยี่สิบกิโล ตามสบาย
อืม ตามสบายไม่เอา
เนาะ
อืม
ที่สบายคนไปน้อยก็คืออย่างมันใช้ง่าย เดี๋ยวเอาไส้กันก่อน